นี่มาลองรถให้คุณตา ได้ไหมเอ่ย
ครับ
ว้า โอ้ เสียง
ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว
อ๋อ
สตาร์ทไง หนูก็สตาร์ทไม่เป็นเด้อเดี๋ยวขี่ไม่เป็นเด้อ <laughs> หนูไม่รู้เด้อ
<laughs> โอ้ใช้ได้แล้วครับ
จะบิดไปเลยบ่
ครับ
มันบิดเลยไม่ใช่บ่
เขาบิดเลยพี่บิดเลยเปิดแล้วบิดเลยน่าจะได้แหละ
อ๋อนี้อันนี้
ถอย
หน้าใช่ไหม
เดินหน้าถอยหลัง
อ๋อนี่ได้
ได้แล้วเหรอ
เรียบร้อย
เออฉันก็เลงอยู่เหมย
ทำไปสองดอกมั้ย
ทำไป3 2 3มาไปเลย
สองดอก ได้แล้วแหละ <laughs> โอ้เก่งมากเลยครับ พอดีรถไฟฟ้าของคุณปู่กุญแจไม่มีครับ <laughs> เราก็เลยวิ่งหาช่างแถวอำเภอกระสังไม่มี มาจบอยู่ที่ คุณพี่อยู่ที่สุรินทร์นะครับผมนี่ พี่ปั๊มเป็นสองดอกเลยเนาะ
ครับ
ครับ นี่ครับอ้าวใครมีปัญหาเรื่อง กุญแจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถกุญแจบ้านทำไหมพี่
ครับ
ได้ไหม
ได้
กุญแจทุกอย่างเลยเนาะ
ครับ
ก็ เบอร์โทรนี่ครับผม ป๋องกุญแจ ป๋องช่างกุญแจสุรินทร์นะครับบิ๊กคี เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ
พี่เขาชื่อป้องเขาชื่อ
ฮะ
ป้อง
พี่ป้องพี่ป้อง <laughs> ขออภัยครับผม
ไปเปลี่ยนชื่อให้พี่เขาทำไม
เฟซบุ๊กก็มีครับนี่ตามนี้เลย
บ้านเขาเรียกป๋อง
แล้วเบอร์โทร นี่ครับ แบบบริการ นอกและในสถานที่ครับผมสุรินทร์บุรีรัมย์ <laughs> ไปพี่ ถ้าไปไกลหน่อยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหน่อยนะก็โทรมาคุยกับพี่แกนะครับ ถ้าใกล้ๆก็ราคา ก็มาตรฐาน การบริการนะครับผม อันนี้ก็ รถไฟฟ้า กุญแจหายนะครับผม ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย search ไปใน Facebook ก็เจอชื่อนี่แหละครับคุณป้องนะครับช่างกุญแจสุรินทร์ ก็ นัดมาที่สุรินทร์นะครับผม ตอนนี้พี่กำลังปั๊มนะครับ นี่ โอ้โห เครื่องรุ่นใหม่เนี่ยโอ้โหกระทัดรัดสะดวก สมัยแต่ก่อนเห็นเครื่องใหญ่มากเลยนะ
ตรงใหญ่ยืน
เครื่องใหญ่นู่นเครื่องใหญ่อันนี้เครื่องเล็กตัวนี้แพงไหมพี่
ประมาณ20,000
20,000นะครับโอ้โหนี่ครับ ก็ได้อุปกรณ์ทำมาหากินนะครับผมก็ เป็น ช่างก็ต้องมีประสบการณ์ด้วยนะครับนะ เอามาใช้ในทางที่เป็นประโยชน์นะครับ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ใครที่ มีปัญหาเรื่องกุญแจก็ปรึกษาพี่ป้องได้นะครับ เอาขอบคุณทุกท่านครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับผม นี่ครับ สุดยอดนะครับสุดยอดเลย มา กุญแจนะครับผมไม่ใช่อะไร เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณคุณพี่ป้องมากครับผม ตอนนี้ก็ รถเจ้าตัวน้อยก็ ติดแล้วครับผมเอา พร้อมใช้แล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยเอาสวัสดีครับ ตอนนี้กุญแจก็เสร็จแล้วนะครับ
ต้องใช้ได้
อันนี้ของพี่ก็จะมีอะไรนะ เป็นลักษณะเหมือนอะไรนะ
อะไรนามบัตรไปในตัว
ไอ้ นามบัตรในตัวครับผมโอ้โหไหนพี่ขอดูหน่อย
จะไปเปลี่ยนชื่อพี่ก็อีกล่ะ
ขอดูหน่อย นี่ครับอู้สวยมากเลยครับผม นี่อู้ ช่างกุญแจพี่ป้องนะครับ คี บิ๊กคี ช่างกุญแจสุรินทร์นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับพี่น้องเอ้ย
ใน
ได้แล้ว เอา
เออลองแล้วลองแล้ว
ได้ไหมเอาตัวนี้ดู
ตายแล้ว
เอาได้แล้วเนาะ
นี่แหละมันลองอย่างนี้แหละอู้
ธรรมดา
ต้องออนให้ได้
สัญญาณระบบเขาดีอย่างนี้แหละ ตัวนี้จะมีระบบกันขโมยครับผมแล้วก็ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ ทำสองตัวนะครับผม กันพลาดนะเรียกว่ากันหายนะครับผม มันจะเป็นเปิดยังไงพี่มันต้องกดด้วยบ่
ไม่กดไอ้ตัวนี้มันยังไม่ค่อย
อ๋อมันยังไม่คล่องนะ โอเคครับผมใช้งานได้ดีครับผม ขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ติดต่อช่างกุญแจมา โดยตรงส่วนตัวเลยนี่ <laughs> เอาคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ